สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์หกห้ามอเตอร์นะ วันนี้พามาชมนูโวนะ คันดีคันเดิม เพิ่มเติมคือเพิ่งลงขาย อะไหล่เพิ่งมานะ นี่ดูภายนอกกันไปก่อน รับชมภายนอกกันไปก่อน ภายนอกพอดูได้นะ ไม่น่าเกลียด ล้อคอมนะ ไม่รู้คอมไหน คอมสตาร์ ชุดสีไม่ค่อยสวยนะ ชุดสีเจ้าของเก่าพ่นมานะ แต่ไม่น่าเกลียด ไม่มีผลต่อการใช้งานนะ โดยรวมสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขี่ใช้งานได้ปกติ สตาร์ทที่เดียวติด คาบูเอ็นโปนะ ท่อเดิม เจ้าของว่าลูกห้าสี่นะ ห้าเดิมในไซส์แหละ ลูกห้าสี่ ดูภายนอกกันไปก่อนนะ ภายนอก พอได้อยู่นะ สำหรับรถราคาหลักพัน มีเล่ม นี่ภายนอกนะ สตาร์ทมือเท้าปกตินะ เดี๋ยวพามาชมคลิปเสียงกัน อ่า สตาร์ทให้ฟัง อ่า สตาร์ททีเดียวติดนะ นี่นะ ทีเดียวติดแล้วนะ นี่รถติดแล้วเนี่ย เห็นดูไฟ ไฟหน้าใช้ได้นะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายปกติ เลี้ยวขวาติดปกติ นี่ ต่ำสูงใช้ได้ แต่ดัง อ่า เดี๋ยวมาดูไฟท้ายข้างหลังกัน ไฟท้ายข้างหลังใช้ได้นะ ไฟเลี้ยวซ้ายใช้ได้ หน้าไมล์เป็นไง หน้าไมล์ไม่ขึ้น ไฟหน้าไมล์ไม่ขึ้นอย่างเดียวนะ นี่เลี้ยวขวาใช้ได้ ไฟเบรกใช้ได้ ทุกอย่างปกติ ไฟเบรก คาบูเอ็นโป ท่อเดิมๆ อั้นๆหน่อยนิดนึง แต่ขี่ปกติ พุ่งๆ บิดติดมือ เดี๋ยวมาดูควันกัน เครื่องไม่ดังไม่ควันนะ เครื่องไม่ดังไม่ควันไม่หอนเลยนะ เดี๋ยวมาฟังราคาท้ายคลิปนะ คันนี้เล่มเล่มเขียวอย่างเดียวนะ คันนี้ย้ำเล่มเขียวอย่างเดียวออกใบซื้อขายให้นะ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน เล่มเขียวอย่างเดียวออกใบซื้อขายให้ ขี่ปกตินะ สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าปกติเลย ระบบไฟติดปกติทุกอย่าง ทุกอย่างปกติครบ คันนี้เล่มเขียวอย่างเดียวนะ ย้ำราคาอยู่ที่ เอาไปนะ หกพันเก้า งดต่อ แต่ไม่แน่นะ ใครคุยดี คุยโดนใจถูกใจพ่อค้าก็อาจจะมีส่วนลดให้